เดี๋ยวนะนั่นไงผีมันคลานออกมาแล้วนะโอ้โหบูบ้าบูบ้าเลยทีเดียวโอ้ยผีวาร์ปได้ดูผีกระพริบนะคะนี่มันผีเดลิงหรือผีกระพริบ <laughs> อุ้ยน่ากลัว สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้เราจะมาทำการเล่นแบบเกี่ยวกับความฝันที่เป็นจริงกันนั่นเองนะคะโอเคเข้าสู่โหมดเสียงปกติแล้วกันนะก็วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นแบบเกี่ยวกับความฝันแต่ว่ามันเป็นความฝันที่แบบว่าเป็นฝันร้ายนะคะซึ่งในแบบนี้เนี่ยพี่นิวเคยเล่นไปแล้วรอบหนึ่งนะคะแต่ว่าวันนี้เราจะกลับมาเล่นกันอีกเพราะว่ามันได้มีการอัปเดตแมปนะคะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่านะคะกับฝันร้ายที่เหมือนจริงสุดๆเลยและตอนนี้นะคะพี่นิวก็มาอยู่ในแมปเป็นที่เรียบร้อยนะและมันก็กำลังเข้าสู่การที่เราจะไปฝันกันนั่นเองนะคะถ้าใครจำได้เนี่ยแมปนี้นะคะมันก็ประมาณว่าให้เรามานอนที่เตียงแบบนี้นะคะและมันก็จะเข้าสู่โหมดความฝันอะตอนนี้นะพี่นิวเนี่ยกับเพื่อนๆเข้าสู่โหมดความฝันแล้วนะคะทุกคนเนี่ยมีปืนคนละกระบอกอย่าบอกนะว่าต้องยิงกันเองอ๋อไม่ใช่ทุกคนเราต้องมาทำการยิงเอเลี่ยนนะนี่เอเลี่ยนโอ้โหฝันถึงเอเลี่ยนเก็บตังก่อนเก็บตังแป๊บอ่ะนี่เอเลี่ยนตัวเบลเลอร์เลยนะเนี่ยมายิงมันโอ้โหเดี๋ยวนะ ปืนบ้าปืนบอเลยเนี่ยเฮ้ย โอเคเรียบร้อยนะโหเอเลี่ยนเพียบเลยนี่ตัวแตกกระจายไปแล้วนะคะเนี่ยมีอีกปะเนี่ยโอ้โหฝันถึงเอเลี่ยนเอเลี่ยนก็มานะทุกคนเก็บเหรียญโลดเนี่ยหมดยังเอเลี่ยนรู้สึกว่าตอนนี้เอเลี่ยนเราจะหมดโลกแล้วนะคะเหลือเวลาแค่6วินาทีเท่านั้นเราก็จะตื่นจากความฝันแล้วโอ้โหดูดิซากเอเลี่ยนเต็มเลยนะคะเนี่ยโอเคตอนนี้เราก็ตื่นจากความฝันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะปกติมันจะมีชุดนอนให้เราใส่นะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าชุดนอนมันอยู่ตรงไหนอ่ะและเราก็เข้าสู่โหมดความฝันอีกแล้วนะคะเรามาดูกันว่าครั้งนี้เราฝันถึงตัวอะไร แล้วมันก็จะมีอาวุธให้เราด้วยนะเป็นปืนเหมือนกันนะคะอ๋อเป็นหมาป่านะคะหมาป่าตรงนี้นี่ไงใช่ไหมเนี่ยหมาป่าหรือกอซิลล่าเฮ้ยมันเหมือนตัวอะไรก็ว้าโอ้มันหมาป่าตัวโว้โอ้โห โอ้โหถึงกับตัวแตกเลยนะคะ เราโดนหมาป่าเล่นงานเข้าให้แล้วไงนะทุกคนโอ้โหจะบอกว่าครั้งนี้เนี่ยมันก็ได้มีการอัปเดตนะไม่ว่าจะเป็นผีสัตว์ประหลาดอะไรแบบนี้ขึ้นมาใหม่หลายตัวเลยนะคะตอนนี้นะคะเพื่อนเราก็ตื่นจากความฝันกันหมดแล้วและนี่คือรายชื่อผู้รอดชีวิตจากหมาป่าโอ้โหเยอะทีเดียวยกเว้นเรานะคะไม่ทราบว่าชุดนอนอยู่ไหนคะเนี่ยชุดนอนอันนี้คืออะไรวัดแดดอ๋อ เป็นห้องออกกำลังกายนะคะแล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยตอนนี้เราก็เข้าสู่โหมดที่กำลังจะหลับอีกแล้วนะและเราก็จะไปฝันกันนะคะแล้วตอนนี้เราก็ยังไม่เห็นชุดนอนเลยอ่ะโอเค มาแล้วนะคะค่ำคืนนี้เราจะฝันถึงอะไร ง่า มดแดดไฟฉายคนละกระบอก จะบอกว่าอันนี้ไม่เคยเจอนะคะเล่นครั้งแรกพี่นิวก็ไม่เคยเจอด่านนี้เป็นตัวอะไรล่ะนี่เหมือนกับว่าทุกคนเนี่ยมาอยู่ในกระท่อมกลางป่านะคะแล้วมันจะมีตัวอะไรโผล่มาปะเนี่ยโอ้โหน่ากลัวมาก เฮ้ยตอนนี้เรายังไม่เจอตัวอะไรนะคะอุ้ยอะไรอะประตูเปิดได้ด้วยอ๋อเป็นฆาตกรนะคะโอ้ฆาตกรบอดแดดฆาตกรชื่ออะไรคนนี้นะคะนี่ค่ะยืนอยู่ตรงนี้หัวโล้นๆ เฟดดี้เฟดดี้ป่ะโอ้ย โดนไปแล้ว2ด่านนะคะ <laughs> และนี่ก็คือผู้ที่รอดชีวิตจากความฝันนะโอ้โหเยอะทีเดียวยกเว้นเราอีกแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูช็อปร้านค้าดีกว่านะคะมันมีอะไรขายบ้างเนี่ยโอ้รู้สึกว่า ก็ไม่ค่อยมีอะไรขายนะก็มีแค่ตุ๊กตาหมีล่มอ๋อล่มมันกระโดดได้นะคะโซดาสำหรับเอาแบบว่าวิ่งไวนั่นเองอ๋อน่าสนใจนะตอนนี้ก็เข้าสู่โหมด ความฝันอีกแล้วนะคะครั้งนี้ฝันว่าอะไรให้ดาบมาคนละด้ามเหมือนกับว่าเรานะคะ ย้อนมาอยู่ยุคโบราณเหรอบอดแดดคืออะไรอ่ะอย่าบอกนะว่าให้ทำร้ายกันเองคิดว่าต้องสู้กันเองนะคะอ่ะขอโทษนะเพื่อน เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย <laughs> ทำไมสู้กันไม่ได้อ๋อฝ่ายเดียวกันนะมันแบ่งเป็นสองฝ่ายนั่นเองซึ่งเราไม่สามารถ ทำร้ายฝ่ายเดียวกันได้เราต้องมาอ๋อจะมีดาบกับขวานไงนี่ไงเราต้องมาสู้กับคนที่ถือขวานนะคะ โอเคตื่นจากความฝันเป็นที่เรียบร้อยฮ่าค่อยยังชั่วหน่อยเป็นแค่ความฝันเดี๋ยวเรามาซื้อนี่ดีกว่านะคะโซดานะคะก็80 Robux ทำให้เราวิ่งไวนั่นเองนะคะอ่ะมาดูกันโซดา เนี่ยซื้อมาแล้วแล้วเราก็ได้กระป๋องอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยนี่มันกระป๋องโค้กนี่นะอ่ะกินเข้าไปอ๋อไม่ต้องกินนะคะแค่ถือไว้แล้วก็จะวิ่งไวเห็นปะว่าพี่นิวเนี่ยวิ่งไวขึ้นนะคะถ้าเกิดไม่ถือก็วิ่งช้าโอเคตอนนี้เราก็เข้าสู่โหมดความฝันอีกแล้วนี่เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ยบอสแดด นี่เราเป็นโจรเหรอเฮ้ยคืออะไร ได้เสียมาคนละอันนะคะดูดิทุกคนได้เสียมาคนละอันเฮ้ยคืออะไรอะจะมีตัวอะไรปะเนี่ยโอ้โหนี่เรามาอยู่ในสุสานเลยนะคะเนี่ยเฮ้ยผีโอ้โหผีผีผีโอ้โหหนีก่อนหนีก่อนโอ้โหถือโซดาถือโซดาเลยโอ้ผีวิ่งไวด้วย <laughs> โอ้ผีวิ่งไวด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวใจเย็นพวกโอ้โหเหมือนกับว่าเราต้องมาขโมยอะไรก็ไม่รู้ที่สุสานนะคะแล้วก็มีผีโผล่ขึ้นมาจากใต้ดินนะคะว้ายดูดิผีเพียบเลย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวโชคดีเนี่ยที่เรามีโซดาวิ่งไวยังไงซะแกก็ไล่ฉันไม่ทันหรอกไอ้ผีบ้าโอ้โหไล่มาติดๆเลยนะคะไล่ไม่ทันหรอกยังไงก็ไล่ไม่ทัน <laughs> รู้สึกว่าหัวเราะสะใจมากเลยนะคะเราสามารถกำจัดผีได้โดยเอาเสียมฟาดนะคะแบบนี้อ่ะดู ปุ๊บโอ้โหเอาเสียมฟาดทีเดียวอยู่หมัดนะคะและนี่คือซากของผีดิบมันคือผีดิบนะทุกคนนะโอเคตอนนี้ก็ตื่นจากฝันร้ายแล้วนะคะเมื่อกี้เราฝันถึงผีดิบนั่นเองและนี่คือรายชื่อผู้รอดชีวิตรอด1 2 3 4 5 6 6 คนด้วยกันจะบอกว่าเมื่อกี้เป็นฝันร้ายมากๆเลยนะทุกคนเพราะว่าผีดิบนี่คือโหดมากและเราก็มาฝันอีกแล้วนะคะอะไรอ่ะ What that หุ้ยน่ากลัว เฮ้ยอย่าบอกว่าเป็นผี The Ring นั่นไงผีที่มันบอกว่าคลานออกมาจากทีวีนะคะโอ้ my god มันจะมาจริงไหมเนี่ยตอนนี้ทุกคนต่างก็ยืนดูทีวีอยู่นะคะ แต่ก็ยังไม่มีผีอะไรโผล่มามันต้องคลานออกมาจากทีวีแน่เลยเพราะว่ามันคือผี The Ring นะคะ ตอนนี้เราก็ยืนดูอยู่นิ่งๆก่อนแล้วกันอุ้ยไฟดับ ไฟดับหมดเลยนะคะอุ้ยน่ากลัวเริ่มกลัวแล้วอุ้ยเดี๋ยวนะนั่นไงผีมันคลานออกมาแล้วนะโอ้โหบูบวาบบูบวาบเลยทีเดียวอุ้ยผีวาบได้ดูผีกระพริบนะคะนี่มันผี The Ring หรือผีกระพริบ <laughs> อุ้ยน่ากลัวเดี๋ยวโหมันสามารถวาร์ปตัวได้ด้วยนะคะเนี่ยมันหายตัวได้ไปนู่นไปนี่เลยนะคะโอ้โหมันกำจัดเพื่อนเราไปเยอะเลยโอ้ยน่ากลัวผีบ้าผีบออะไรเนี่ยเฮ้ยผีบ้าผีบอย <laughs> เฮ้ยมันวาร์ปได้ด้วยนะคะนี่ค่ะตัวมันอยู่นี่นะคะก็ยังอ้ายหนีก่อนระวังมันวาร์ปมาตรงเราด้วยนะทุกคนโอ้โหให้ตายโอเคหมดเวลานะคะโอ้โหเป็นผีที่น่ากลัวมากเลยกับผี The Ring เมื่อกี้นี้นะคะทุกคนนี่ค่ะคือรายชื่อผู้รอดชีวิตจากความฝันมาดูความฝันในคืนถัดมานะคะมาดูซิว่าจะฝันถึงอะไรเฮ้ยอะไรอ่ะมันบอกว่าให้ทำการหามีดนะคะอุ้ย มืดเลย ตัวอะไรนี่ โอ้โหบรรยากาศช่างมืดมัวนะไฟดับนี่ไงเพื่อนเราเจอมีดแล้วนะคะ เพื่อนเราเจอมีดแล้วคนหนึ่งนะทุกคนเนี่ยคนนี้เจอนะ เอ้า อ๋อคนที่เจอมีดจะกลายเป็นฆาตกรเหรอทำไมโหดจุงเอ้าดูดิทำไมเป็นแบบนั้นล่ะนะเอาหนีสิพวกรออะไรอ่ะถ้าเกิดใครเป็นคนเจอมีดนะคนนั้นจะกลายเป็นฆาตกรไปนะคะแล้วก็ต้องหนีโอ้โหเพื่อนทำไมเพื่อนทำกับเราแบบนี้เจอมีดก็ส่งคืนให้แม่ดิ <laughs> จะเอามาทำไมเลยเฮ้ยแน่เจอมีดก็ต้องไปไว้ในครัวนะโอ้โหไฟดับยิ่งกว่าเดิมอีกเดี๋ยวคืออะไรตัวนี้มืดไปหมดแล้วนะคะนั่นไงเธออยู่ด้านบนนู้นโอ้โหมาแล้วมาแล้วเธอวิ่งอ้า โอ้ เอ้ยเดี๋ยวนะโอ้โหโหดมากเลยทุกคนขนาดเราถือกระป๋องโซดาที่วิ่งไวนะคะยังแบบว่าโอ้โหยังหนีเธอไม่ทันเลยอะ่ะมันสามารถส่องเพื่อนได้ด้วยนะระหว่างที่เพื่อนเล่นนะคะ วัดแดด นี่ไงค่ะทุกคนส่องได้ด้วยนะเธอกำลังไล่ล่าเพื่อนอยู่เลยนะเนี่ยทำไมเธอเจอมีดเธอไม่เอาไปไว้ในครัวเธอจะเอามาฟันเพื่อนทำไมเนี่ยเฮ้ยโอ้โหอ๋อนี่ไงทุกคนชุดนอนเดี๋ยวนี้มันให้เราแบบว่าทำการซื้อได้แล้วนะคะโดยการเอาsurvivor หรือว่าการเอาชีวิตรอดไปแลกแต้มนั่นเองอ๋อรู้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าพี่นิวซื้อชุดนอนอะไรได้บ้างเนี่ย วัดแดดตอนนี้เรามีอยู่18โทเค็นนะคะแล้วก็เอาชีวิตรอดได้กี่ครั้งเอาชีวิตรอดได้18ครั้งโอ้โหเดี๋ยวนะตอนนี้เราสามารถใส่ได้ฟรีๆนะคะนี่เลย มี2ชุดให้ฟรีด้วยกันคือสีเทากับสีเขียวนะคะแต่ว่าสีมันไม่สวยเอ้ยมีสีเหลืองด้วยทุกคนสีเหลืองก็มีนะคะแต่เราก็ต้องใส่นะทุกคนเพราะว่ามันเป็นของฟรีแล้วเราก็ยังไม่มีตังค์ซื้อชุดนอนอันใหม่ๆเพราะฉะนั้นเราใส่ชุดนอนสีเหลืองไปก่อนละกันนะคะก็ละค่ะวันนี้พี่นิวได้พาทุกคนเนี่ยเข้ามาเล่นใน map Nightmare หรือว่า map ฝันร้ายนั่นเองนะซึ่งเล่นครั้งที่2แล้วนะคะถ้าเกิดใครยังไม่ดูคลิปแรกเนี่ยเดี๋ยวพี่นิวแปะคลิปแรกให้ดูตรง ท้ายคลิปนะคะก็จะให้ไปดูภาคแรกก่อนละกันว่าเป็นยังไงในครั้งนี้พี่นิวก็ได้มาทำการอัปเดตแล้วก็เล่นให้กับทุกคนดูนั่นเองอ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะระวังฝันร้ายจะมาหาคุณไปแล้วจ้ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บตอนนี้เราก็มีชุดนอนเป็นของตัวเองแล้วนะและเราก็จะมาฝันกันต่อดีกว่าขอให้ฝันครั้งต่อไปเป็นฝันที่ดีเจอแต่ฝันร้ายทั้งนั้นเลยนะคะมาดูกันว่าจะเป็นฝันว่าอะไรนี่เรามาอยู่ในไหนเนี่ย เฮ้ยนี่เรามาอยู่ในค่ายทหารแล้วเนี่ยมีแบบว่ากระโดดลงกระโดดร่มด้วยนะคะอุ้ยระเบิดก็มีวอตแดดเอ้าเดี๋ยวเฮ้ยทุกคนเอ้าทุกคนกระโดดร่มไปหมดแล้วอะแล้วร่มเราหายไปไหนเอ้ยโอ้โอ้ถ้าเกิดใครไม่กระโดดตัวจะแตกนะคะโอ้ my god นี่เราแบบว่าตื่นคนแรกเลยนะคะเนี่ยเนื่องจากเราโดนระเบิดไปก่อนเพื่อนเลย <laughs> เราเลยตื่นคนแรกเลย